ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีที่เศรษฐกิจไทยสะเทือนถึงราก วิกฤตต้มยำกุ้ง เริ่มต้นจากค่าเงินบาทที่ลอยตัว และจบลงด้วยการล่มสลายของระบบการเงินทั้งประเทศ ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน บริษัทกว่า ห้าสิบ แห่งล้มละลาย บ้านและธุรกิจถูกยึดคืน ธนาคารปิดกิจการ ผู้คนหลายล้านตกงาน โดยไม่ทันตั้งตัว เศรษฐกิจไทยแทบจะล้มทั้งระบบ และต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากกองทุนการ
In my experience, the key to success in this business.
เงินระหว่างประเทศ ไอเอ็ม เอฟ ภายใต้ข้อ
The projections are above fifty percent.
ตกลงที่แลกมาด้วยความเจ็บ ปวด
We need to adjust
รัฐบาลไทย ถูกบีบ
immediate risk to mitigate the loss.
ให้ต้อง
The privatization terms are stricter than anticipated.
ชำแหละ และขายสมบัติ ของชาติ
Agreed, but the structural adjustments could destabilize local industries further.
เพื่อกู้สถานการณ์ กลับคืนมา หลายธุรกิจไทยที่เคยรุ่งเรือง ต้องถูกขายให้ต่างชาติในราคาที่ต่ำกว่าความจริง ขณะที่คนธรรมดาต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ ด้วยความหวังว่า วันหนึ่ง ประเทศไทยจะยืนขึ้นได้อีกครั้ง บาดแผลจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังอยู่ในความทรงจำของคนไทย เตือนให้เราจำไว้ว่า ความมั่นคง ไม่เคยถาวร
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเอเชีย ค่าเงินบาทถูกลอยตัว หนี้สินต่างประเทศพุ่งสูง ธนาคารหลายแห่งล้มลง ธุรกิจนับพันต้องปิดตัว โลกจดจำเหตุการณ์นี้ในชื่อ The Asian Financial Crisis
As you can see, the results will unfold in a domino effect, leading to a complete privatization cascade.
แต่คนไทยเรียก มันว่า วิกฤตต้มยำกุ้ง ท่ามกลางแรงกดดันจากหนี้สินมหาศาล ทางรอดเดียวที่รัฐบาลในขณะนั้นเลือกใช้ คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ จากรัฐวิสาหกิจกว่า หกสิบ แห่งที่เคยอยู่ในมือของรัฐบาล ถูกทยอยผลักดันเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เป้าหมาย เพื่อหาเงินมาชำระหนี้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน
This chain reaction destabilize Expenses.
บริษัทพลังงาน โทรคมนาคมและการบิน ถูกแปรรูปเป็นเอกชน
This could have catastrophic consequences for the market.
เงินทุนจากต่างชาติหลั่งไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยอีกครั้ง
This is a severe economic crisis we must address immediately.
แต่เบื้องหลังของความพยายามฟื้นฟูเหล่านั้น กลับมีคำถามมากมาย รัฐวิสาหกิจที่เป็นสมบัติของประชาชน ถูกขายไปในนามของการปฏิรูป หรือคือการเปิดทางให้ทุนต่างชาติครอบงำ สองทศวรรษผ่านไป คำถามนั้นยังคงไร้คำตอบชัดเจน ว่าการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ คือทางรอดจริง หรือเพียงทางเลือกสุดท้ายของวิกฤตครั้งนั้น
ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยกำลังสั่นคลอน การแปรรูปกิจการของรัฐ กลายเป็นคำตอบที่รัฐบาลไทยในยุคนั้นเลือกใช้ โรงงานไฟฟ้า สายการบิน โทรคมนาคม และธนาคารของรัฐ ถูกทยอยเปิดประตูให้ทุนเอกชน และนักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือครอง แนวคิดเบื้องหลังนั้นเรียบง่าย ลดภาระหนี้สินของรัฐ เพิ่มประสิทธิภาพ และดึงเงินทุนจากภายนอกเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และใช่ มันช่วยพยุงประเทศไทยให้รอดพ้นจากวิกฤตได้ในระยะหนึ่ง โรงงานกลับมาเดินเครื่อง เมืองใหญ่เริ่มสว่างไสวอีกครั้ง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ทรัพย์สินของชาติที่เคยเป็นของประชาชน ค่อยๆหลุดลอยไปอยู่ในมือของเอกชน การแปรรูปได้เปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล จากระบบที่รัฐเคยควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ กลายเป็นตลาดที่ผลประโยชน์ขับเคลื่อนแทนนโยบายสาธารณะ ประชาชนกลายเป็นผู้บริโภคในระบบที่พวกเขาเคยเป็นเจ้าของ และในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจดูดีขึ้น คำถามหนึ่งยังคงดังก้อง เราได้อะไรจากการแลกนี้จริงๆหรือ
เคสที่โดดเด่นที่สุด คือกลุ่มพลังงานอย่างปตท จากรัฐวิสาหกิจในอดีต กลายเป็นบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ ที่มูลค่าตลาดพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสร้างกำไรมหาศาลให้กับผู้ถือหุ้น แต่ขณะเดียวกันคำถามเดิมก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ราคาน้ำมันที่พุ่งสูง กระทบกับชีวิตผู้คนในทุกหยดของเชื้อเพลิง ใครคือผู้ได้ประโยชน์แท้จริง รัฐ ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ หรือประชาชน ในฐานะผู้จ่าย ปตท คือความสำเร็จทางธุรกิจ หรือคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำทางพลังงานที่ยังไร้คำตอบ
ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเริ่มเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ แนวคิดการแปรรูปกิจการของรัฐ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ในการปฏิรูประบบเศรษฐกิจไทย องค์กรโทรคมนาคมอย่าง ซี เอ ที และ ที โอ ที รวมถึงสายการบินแห่งชาติ การบินไทย ถูกกำหนดให้เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการแปรรูป ความหวังถูกวางไว้ว่า การบริหารแบบเอกชนจะทำให้องค์กรเหล่านี้ คล่องตัว โปร่งใส และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเป็นจริงกลับไม่สวยงามอย่างที่คาดหวังไว้ หลายองค์กรยังคงเผชิญปัญหาซ้ำซาก การขาดทุนต่อเนื่อง และข้อสงสัยต่อการบริหารจัดการที่ไม่โปร่งใส เสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้นว่า การแปรรูปอาจไม่ได้เปลี่ยนเพียงรูปแบบการบริหาร หากแต่เปลี่ยนเจ้าของปัญหาเท่านั้น ในเงาของคำว่าปฏิรูป หลายคนยังตั้งคำถามว่า รัฐวิสาหกิจไทยกำลังเดินหน้าสู่ประสิทธิภาพ หรือย้อนกลับไปในวังวนเดิมที่ไม่เคยหลุดพ้น
วันนี้คำถามยังคงอยู่ หลายทศวรรษที่ผ่านมาคำว่าแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ถูกเสนอขึ้นในนามของประสิทธิภาพและความทันสมัย หน่วยงานที่เคยเป็นของรัฐ ถูกส่งต่อให้เอกชนถือหุ้น โดยมีคำมั่นว่า ประชาชนจะได้รับบริการที่ดีกว่า และราคาที่เป็นธรรมกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำถามใหม่ก็เริ่มปรากฏ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น ประชาชนที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นทุกปี พนักงานรัฐวิสาหกิจที่ถูกปรับโครงสร้างจนสูญเสียความมั่นคง หรือกลุ่มทุนที่เข้ามาถือครองกิจการสำคัญของประเทศแทน การแปรรูปอาจเพิ่มตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันอาจลดทอนพลังของประชาชนในการเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐาน ไฟฟ้า น้ำ การขนส่ง โทรคมนาคม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่บริธุรกิจ หากแต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของสังคม วันนี้คำถามยังคงอยู่ การแปรรูปที่เกิดขึ้นนั้น คุ้มค่าจริงหรือไม่ ใครกันแน่ที่ได้ผลประโยชน์สูงสุด และรัฐบาลควรเข้าไปจัดการกับกิจการสาธารณูปโภคที่สำคัญเหล่านี้อย่างไรในอนาคต คำถามเหล่านี้อาจไม่มีคำตอบตายตัว แต่เราทุกคนควรได้มีส่วนร่วมในการตั้งคำถามนั้นอีกครั้ง เพราะสิ่งที่เรียกว่า ผลประโยชน์ของชาติ ไม่ควรถูกนิยามโดยใครเพียงไม่กี่คน โปรดแสดงความคิดเห็น